เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะ ไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีมีนนั่นเองนะ สำหรับไพ่ใบแรกในอดีต ของชาวราศีมีนคือ สี่ไม้ The Chariot The High Priestess Page of Pentacles แล้วก็ต่อมาด้วย9เหรียญนั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกเลย คือสิ่งที่ปรารถนาสูงสุดหรือเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นสิ่งที่ทำให้ชาวราศีมีนนั้นรู้สึกว่ามีความมั่นคงในชีวิตหรือว่า เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วนะในอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ย เกิดจากที่อยู่อาศัย นะคะชาวราศีมีนส่วนใหญ่แล้วจะให้ความสำคัญ ถ้าตัวเองพอมีกำลังเงินกำลังทรัพย์อะไรเงี้ย คุณจะ อยากจะปลูกบ้านสักหลังหนึ่งนะ ปลูกให้ตัวเองก็ได้ หรือบางคนอาจจะปลูกให้พ่อให้แม่นะคะ ให้กับคนที่คุณรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็สามารถสื่อได้ว่า มันเป็นความภาคภูมิใจของฉัน ฉันได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือเรื่องน่ายินดีที่เกิดขึ้นในช่วงอดีตที่ทำให้ชาวราศีมีนหลายคนนั้นปลื้มปริ่มกับตัวเองอยู่พอสมควรนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะ มีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ ในช่วงอดีตนั้นค่อนข้างที่จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะ แล้วบางคนถ้ามีการติดต่อสื่อสารหรือคบหาดูใจหรือเคยคบหาดูใจก็ได้นะกับชาวต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าจะมีการเดินทางไปมาหาสู่กันเกิดขึ้น เขาเดินทางมาหาคุณหรือคุณเดินทางไปหาเขาที่ประเทศของเขาอะไรอย่างเงี้ย จะมีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นด้วยนะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะร้อยละ 60% ได้เลยนะคะที่ส่วนใหญ่นะที่แบบชาวราศีมีนนั้นคบหาดูใจกับชาวต่างชาติก็บางทีก็ไปมาหาสู่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่ประเทศเดียวกันก็ไปมาหาสู่จากต่างจังหวัดแล้วก็มาหากันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นต่างประเทศจากต่างประเทศก็มาเยี่ยมเยียนที่ประเทศของคุณอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The High Priestess ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมีนมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกันคือผู้หญิงชาวราศีมีนในช่วงอดีตนั้นอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟค่อนข้างง่ายนะคุณเป็นคนที่แพรวพราวมีเสน่ห์มากๆนะแต่ว่าบางทีเสน่ห์ของคุณนะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไปต้องตาต้องใจกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วนะคะแล้วทีนี้คุณอาจจะตกอยู่ในสถานะของคนที่มาทีหลังหรืออาจจะตกอยู่ในสถานะของเมียน้อยเลยก็ได้เพราะว่าไพ่ใบนี้นะคือไพ่เมียน้อยถ้าไพ่เมียหลวงคือไพ่ The Empress นั่นเองนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีมีนไพ่ใบนี้ก็เป็นรักซ้อนเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือมีเจ้าของอยู่แล้วแต่ก็มาแอบคบกันนะคะกลายเป็นรักซ้อนเกิดขึ้น ก็ได้ต่อมาเป็นไพ่ Page of Pentacles ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามที่จะขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งอยู่พอสมควร นะคะขอโอกาสในที่นี้คืออยากจะกลับมาคืนดีอยากจะมาแก้ไขในสิ่งที่แบบ ทำผิดพลาดไปหรือขอโอกาสอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะคะเมื่อ เกือบจะสายไปแล้วแต่ก็รู้ว่าเขาคือสิ่งที่มีค่าเขาคือคนที่มีค่าสำหรับคุณหรือว่าเขาอะไรเงี้ยจึงมีการมาขอโอกาส ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะ แล้วพูดในเรื่องของคนที่มีบุตร นะคะมีลูกมีบุตรบริวารเนี่ยในช่วงอดีตที่ผ่านมาลูกๆบุตรบริวารของคุณนั้นนะคะเขาเป็นคนที่รู้จักคุณค่าของเงิน นะบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่อยากจะชอบ หาเงินเก็บเงินทำงานเองตั้งแต่อายุยังน้อยเลยก็ได้ นะเป็นต้นเนาะต่อมา เป็นไพ่เก้าเหรียญ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคนโสดชาวราศีมีนในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ ขอแค่มีงาน มีเงินมีทรัพย์สิน มีความสุขมีสัตว์เลี้ยงมีดอกไม้ต้นไม้สงบความสงบเงียบของชีวิตหรืออะไรเงี้ยแค่นี้นะคะเป็นสิ่งที่เบสิกมากๆที่จะทำให้ชาวราศีมีนคนโสดนั้นมีความสุขได้นะแต่คุณอย่าลืมนะว่ามันยังขาดอีกเหรียญหนึ่งก็คือ ถ้ามีอีกเหรียญหนึ่งก็เป็น10เหรียญใช่ไหมนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วลึกๆภายในใจของคุณยังไงก็ต้องการคนรักหรือว่าต้องการความรักอยู่ นั่นเองแต่ว่าการแสดงออกมาอะไรเงี้ยให้ผู้คนเห็นให้อะไรเงี้ย โอ้คุณก็สบายดีไม่จำเป็นต้องมีแฟนไม่จำเป็นต้องอะไรฉันมีเงินมีทรัพย์สินมี งานทำหรืออยู่กับสัตว์เลี้ยงของฉันอะไรเงี้ย มันจะแสดงออกแบบ ค่อนข้างย้อนแย้งกันนิดนึงนะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในอดีตของชาวราศีมีนนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟราศีกรกฎราศีมีนราศีธาตุดินค่ะ ต่อมานะก็เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีมีน ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น กับคุณบ้างนะคะ ดูที่ไพ่ใบแรกเลย เด็กถือเหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะแล้วก็6เหรียญ The High Priestess 5ถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย8ถ้วยนั่นเองนะมาดูที่ไพ่ใบแรกเลยในปัจจุบันของชาวราศีมีนนะคะก็ยังสืบเนื่องจากในอดีตที่ผ่านมาบางคนพยายามที่จะตื้อพยายามที่จะไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งจากที่ในอดีตนะคะรู้สึกว่ามันพัวพันมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะบางคนก็พยายามตื้อพยายามง้อพยายามขอคืนดีพยายามขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งอยู่อันนี้ก็ยังมีกรณีแบบนี้ให้เห็นอยู่นั่นเองนะคะก็ดูนะคะว่าคุณ เป็นอย่างไพ่ใบนี้ไหมนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับไพ่ใบนี้คือคนที่เห็นคุณค่าของความรักแล้วนะคะกลัวตัวเองนั้นจะสูญเสียคนรักหรือความรักไปจึงพยายามอยู่ในช่วงนี้นะคะนะพยายามจน จากในอดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ยังมีไพ่ใบนี้ปรากฏอยู่ ต่อมาเป็นไพ่6เหรียญ ใบนี้คือเป็นความรักที่ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ให้และฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับ นะคะแล้วเป็นความรู้สึกที่บางทีฝ่ายให้ก็ให้ให้ให้อย่างเดียวฝ่ายรับก็รับรับอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะก็สลับกันให้สลับกันรับบ้างอะไรเงี้ยเพื่อความแฟร์เพื่อความ เขาเรียกว่าอะไรไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันเพราะจากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์เห็นว่าช่วงระยะเวลาในปัจจุบันคุณมีโอกาสที่จะคบหาดูใจกับใครบางคน แล้วเขาคนนั้นเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณนะคะสมมุติว่า ยกตัวอย่างคุณเป็นคนที่สงสารคุณเป็นคนที่เห็นใจคนอื่น นะคะจากที่แบบคุณอาจจะไม่ได้รักเขาก็ได้อะไรเนี้ยแต่คุณอาจจะรักเขาด้วยความดีรักเขาด้วยความพยายามที่จะดูแลคุณเขาเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้คุณแบบ ก็ใจอ่อนก็ยอมรับคบเขาเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งกรณีหนึ่งนะคะแต่อาจารย์มองเห็นว่า มันไม่ได้เหมือนแบบไพ่ถ้วยมันเป็นไพ่เหรียญไพ่เหรียญนั่นหมายความว่ามันก็มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะอาจจะมีเรื่องเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเรื่องผลประโยชน์ก็ได้เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนด้วยกันเองก็ได้นะคะอาจารย์แปลกใจนะตั้งแต่อดีตแล้วก็มาไพ่ปัจจุบัน ชาวราศีมีนก็ยังจับได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกนั่นหมายความว่านะคะยังเป็นความรักที่บางที ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผู้หญิงชาวราศีมีนจะคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงนี้ขอให้คุณดูดีๆเพราะว่าคุณมีโอกาสสูงมากๆที่จะไปคบกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วนะคะบางทีมัน คุณเป็นคนสวยเป็นคนดีเป็นคนที่แพรวพราวเสน่ห์คนหนึ่งเลยนะคะคุณมีตัวเลือกมากมายยังไงก็ขอให้ดูให้ดีๆก่อนก็แล้วกันนะคะแล้วคุณอาจจะตกอยู่ในสถานะของคนที่มาทีหลังหรือตกอยู่ในสถานะของคนที่เป็นเมียน้อยไปเลยก็ได้ถ้าคุณแบบ ไม่ดูดีๆก่อนนะคะนะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีมีนเช่นเดียวกันยังมีเรื่องพัวพันเกี่ยวกับลักซ้อนซ่อนเงื่อนลักซ้อนเกิดขึ้นในช่วงนี้นะอาจจะเป็นฝ่ายผู้ชายชาวราศีมีนนั้นไปมีลักซ้อนหรือฝ่ายคนรักของผู้ชายชาวราศีมีนมีลักซ้อนเกิดขึ้นอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ดูด้วยนะ ต่อมาเป็นไพ่5ถ้วย ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคนเรานะคะอย่ารอให้ความรักหรือคนรักคนดีๆนั้น ออกไปจากชีวิตเราก่อนเราถึงจะเห็นคุณค่าของเขานะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเหมือนดังไพ่ใบนี้ก็ได้นะคะลองดูว่าคุณเป็นเหมือนดังบุคลิกของไพ่ใบนี้ไหมนะคะ อย่างที่อาจารย์เห็นนะคือความรู้สึกของคนที่แบบเสียใจนะคะเสียดายนะคะเสียความรู้สึก นะคะกับการที่แบบต้องสูญเสียความรักครั้งนี้ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมเหมือนมีถ้วย2ถ้วยที่มันยังคงตั้งอยู่ที่ยังไม่คว่ำแล้วก็มี3ถ้วยเนี่ย คว่ำลงไปแล้วนะคะนั่นหมายความว่าคุณนะคะตาของคุณมองไปที่ถ้วยที่มันแบบ คว่ำลงไปแล้วคือความรักที่มันกำลังจะหายไปหรือคนรักที่กำลังจะสูญเสียไปอะไรเงี้ยคุณโฟกัสหรือคุณ อยู่กับอดีตอยู่กับโมเมนต์นั้นมากจนเกินไปณช่วงเวลานี้คุณจะเป็นโมเมนต์ประมาณนี้นะคะยังไงก็ พยายามที่จะ move on หน่อยก็ดีนะคะอย่ามองในเรื่องของความผิดพลาดมันเป็นความผิดของเราไหมหรือความผิดของเขาที่เราเลิกลากันอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จมอยู่กับเรื่องนี้อยู่บ่อยๆนะคะอันนี้คือแบบ จะมีอารมณ์ feeling ประมาณนี้ต่อมาเป็นไพ่8ถ้วย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะหรือกำลังจะก็ได้นะเพราะมันเป็นไพ่ในปัจจุบันแล้วคนที่เดินจากมาคนที่บอกเลิกคือคนที่เจ็บที่สุดเพราะคนที่เดินจากมานั้นจากมาทั้งๆที่ยังรักอยู่เต็มหัวใจมันเป็นอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้นเลยนะเจ็บปวดนะกับความรักแบบนี้หรือบางคนเลิกลากันแบบจำใจจำยอมที่จะต้องเดินจาก ความสัมพันธ์นี้ไปหรือคนนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหตุและผลอยู่ในนั้นนะคะ อ่ะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีมีนนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินราศีมีนนะคะแล้วก็ราศีธาตุน้ำ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ก็คือในเดือนธันวาคมของชาวราศีมีนนะ ว่าจะมี อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ โอเคดูไพ่ใบแรกเลยนะ Queen of Cup 5 ดาบ Queen of Wands 10 ดาบโอ้โห อาการล่อแร่เลยนะเนี่ยแล้วก็ตามมาด้วย9ไม้นั่นเองมาดูที่ไพ่ใบแรกเลย Queen of Cup ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะผู้หญิงชาวราศีมีนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในห้วงของความรักหรือมีคนรักดีอยู่แล้วหรือสามีหรืออะไรก็ตามในช่วงนี้ดีอยู่แล้วแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าตัวเองนั้นทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วหรือยังตัวเองเป็นแฟนที่ดีตัวเองเป็นภรรยาที่ดีแล้วหรือยังตัวเองทำกับข้าวเป็นยังไงบ้างดูแลเขาดีไหมอะไรเงี้ยมันเกิดความกังวลเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้ทั้งกังวลแล้วก็สับสนบางทีก็อาจจะคิดมากไปด้วยนั่นนี่นะคะบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเลยก็ได้ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนสติให้กับผู้หญิงชาวราศีมีนก็แล้วกันคุณทำดีที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนมีความเป็นแม่มีความ อะไรอ่อนโยนมีความที่สามารถเป็นช้างเท้าหลังให้กับสามีได้เป็นอย่างดีเนี่ยก็ถือว่าคุณทำได้ดีระดับหนึ่งแล้วนะคะนะอย่าโทษตัวเองอย่าอะไรอย่างนี้เลยนะต่อมาผู้ชายชาวราศีมีนในช่วงนี้ อาจารย์เห็นได้ว่าคุณคบหาดูใจหรือ กำลังจะคบหาดูใจกับผู้หญิงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เธอมีความ ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะคะในนิสัยหรือการกระทำ นะไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบอาจจะไปชอบเที่ยวชอบดื่มชอบ สังสรรค์เฮฮาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบสไตล์นั้นแล้วอะไรเงี้ยผู้ชายชาวราศีมีนจะชอบผู้หญิงที่สุขุมเรียบร้อยมีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านแล้วก็สามารถเป็นช้างเท้าหลังให้กับคุณได้อะไรเงี้ยจะเป็นโมเมนต์ประมาณนี้ด้วยนะคะนะแล้วเธอให้ความเคารพแฟนแล้วก็เคารพเรียกอะไรสามีได้ในระดับหนึ่งเลย นะคะ ต่อมา เป็นไพ่5ดาบ ความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงนี้แล้วมันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้อาจารย์บอกเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มากๆเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ได้ยั่งยืนเลยนะคะ คือไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าถ้าทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันมีเรื่องเข้าใจผิดกันแล้วเกิดว่า เขานั้นพยายามที่จะเอาชนะคุณนะพยายามที่จะแนบแนมคุณประชดประชันคุณหรือพยายามที่จะเอาชนะทุกอย่างไม่ว่าทั้งการกระทำหรือว่าคำพูด นะคะแบบนี้เขาเรียกว่าความรักเป็นพิษ นะคะมันไม่ healthy มันไม่มี อะไรดีกับคุณเลยผลดีต่อสุขภาพจิตทั้งสุขภาพกายของคุณด้วยนะยิ่งคบกันไปยิ่งทำให้คุณเสียประสาทได้เลยนะถือว่าเตือนก็แล้วกันนะคะถ้าใครกำลังจะเจอกับคนที่พฤติกรรมแบบนี้บอกเลยเป็นพฤติกรรมที่ toxic หรือความรักที่แบบไม่ยั่งยืนหรอกเนาะ ต่อมา Queen of Wands นะคะผู้หญิงชาวราศีมีน ก็ในช่วงนี้คุณมองโลกสดใสนะมองโลกในแง่ดีหรือมองโลกในแง่ของความเป็นจริงได้มากที่สุดนะเป็นคน friendly นะเป็นผู้หญิงที่เข้าถึงได้ง่ายนะเป็นผู้หญิงที่สามารถมอบ energy ที่ดีให้กับแฟนหรือคนรักได้เป็นอย่างดีอันนี้คือตัวชาวราศีมีนนะถือว่าคุณมาถูกทางแล้วถ้าคุณเป็นบุคลิกลักษณะแบบนี้ขอให้รักษาตรงนี้เอาไว้นะ แล้วสำหรับ คำเตือนนิดนึงนะคะในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเข้าใจผิดอารมณ์หึงหวงของแฟนผู้หญิงชาวราศีมีนได้เพราะว่าด้วยความที่คุณอาจจะ friendly นะคะเข้าถึงได้ง่ายหรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่สดใสร่าเริงจนทำให้คุณนั้นไปมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามแล้วอาจจะทำให้แบบมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันได้นะ ต่อมา ผู้ชายชาวราศีมีนอาจารย์อยากจะบอกว่า เป็นไพ่ที่ คุณจะชอบหรือคบหาดูใจกับผู้หญิงที่สามารถเป็น energy ที่ดีให้กับคุณได้แล้วก็เธอเป็นคนที่ friendly เข้าถึงง่าย นะคะแล้วเธอทำงานเก่งด้วยไม่ได้หวังพึ่งพาคุณตลอดเวลาเธอก็มีงานมีการของเธอทำนะคะถ้าว่างก็เจอกันนั่นนี่นะแต่เธอเป็นคนที่มี energy ที่ดี active นะคะในการทำงานหรือการใช้ชีวิตอยู่พอสมควรนะคะ ต่อมา เป็นไพ่10ดาบใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีมีนทุกๆคนเลยก็แล้วกันนะคะ อันดับหนึ่ง อย่าไว้ใจใคร มากจนเกินไปนะคะไม่ใช่เรารักใครเราเห็นว่าเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้เราเอ็นดูเขาบางทีเราอาจจะเอ็นขาดก็ได้นะอันนี้ต้องระวังเลยนะคะถือว่าเป็นไพ่เตือนจากอาจารย์เลยก็แล้วกัน ลำดับที่2นะคะสิ่งที่จะเตือนก็คือในเรื่องของการที่จะโดนหักหลังโดนหักอกจากคนที่คุณรักหรือคนที่คุณไว้ใจนะคะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะและอันดับที่2ในเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพในช่วงนี้ของชาวราศีมีนนี่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องน่ากังวลอยู่นิดนึงนะคะบางทีถ้าคุณมีอาการของการ ปวดหลังนะคะหรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับกระดูกนะช่วงนี้ชาวราศีมีนเวลาเดินกระดูกอาจจะก็แก๊ก อะไรง่ายนิดนึงนะคะอาจจะไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็แก๊กง่ายอ่ะกระดูกนะคะอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องกระดูกนะคะหาอะไรมาบำรุงหรือกินอะไรที่บำรุงกระดูกหรือ ในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องของอาการปวดหลังฉับพลันนะคะบางคนถ้าเป็นอาการปวดหลังฉับพลันอยู่แล้วหรือเป็นเรื้อรังอยู่แล้วอาจารย์บอกเลยถ้าคุณดูแลไม่ดีมีโอกาสที่จะผ่าตัดได้เลยนะคะอย่าปล่อยปละละเลยนะคะ ต่อมา เป็นไพ่เก้าไม้สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์บางคนนั้นมันย่ำอยู่กับที่นะคะไม่ได้ไปหน้ามาหลังไม่ได้อะไรแต่บางคนก็ยังคบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะเจ็บแล้วก็ไม่จำก็อาจจะยังกลับมาคบกันเหมือนเดิมก็ยังก็คบกันไปก็แล้วกันด้วยความที่แบบอาจจะผูกพันกันมานานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีกรณีแบบนี้ด้วยนะคะในเรื่องของการทำงาน อาจารย์รู้สึกว่าบางทีคุณก็ทนทำงานกับงานเดิมๆงานที่น่าเบื่องานซ้ำซากจำเจชาวราศีมีนจะ รู้สึกเบื่อรู้สึกเหนื่อยกับงานมากช่วงนี้นะคะ กับคนเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ช่วงนี้กับงานนี้ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหนัก นะคะบางทีอาจจะทำงานเดิมๆซ้ำๆมานานแล้วไม่ได้เลื่อนขั้นไม่ได้เลื่อนตำแหน่งไม่ได้เลื่อนเงินเดือนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้คุณก็อึดอัดใจในเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะคะดีไม่ดีงานอาจจะเยอะขึ้นแต่ว่าเงินเดือนหรือ ตำแหน่งหรืออะไรยังเท่าเดิมอยู่ในช่วงนี้คุณจะเป็นประมาณว่าอึดอัดใจในช่วงนี้ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนธันวาคมของชาวราศีมีนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะราศีธาตุลมราศีธาตุไฟ ต่อมาขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมีนก็แล้วกันนะ ราศีมีนใน ช่วงเดือนธันวาคมนี้จะมีไพ่สรุปอะไรบ้าง The Chariot The High Priestess และก็ต่อมาด้วย7ถ้วยนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงนี้ถ้าเป็นไพ่แบบ เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางคุณจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะคะเตรียมตัวเตรียมใจสุขภาพกายสุขภาพใจให้ เพียบพร้อมก็แล้วกันนะคะในเรื่องของความรักนะคะใครตอนนี้มีการคบหาดูใจหรือมีการพูดคุยอยู่กับชาวต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขามีเกณฑ์หรือว่ามีแผนที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณนะคะหรือบางทีเขาอาจจะซื้อ ตั๋วนะคะแล้วก็อยากจะให้คุณไปเยี่ยมเยียนเขาที่ประเทศของเขาก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ทั้งสองกรณีเลยมีการเดินทางเกิดขึ้นถ้าในช่วงนี้ใครคบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่นั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ The High Priestess ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกัน เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะแปลกใจนะคะ จากในอดีตปัจจุบันแล้วก็มาไพ่สรุปนะคะ ไพ่ The High Priestess นั่นหมายความว่ามีเรื่องเตือนนะคะสำหรับสาวๆชาวราศีมีนเลยนะคะเพราะว่า คุณอาจจะมีเสน่ห์แพรวพราวต่อคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วหรือบางคนอาจจะตกอยู่ในสถานะของคนที่มาทีหลังหรือตกอยู่ในสถานะของเมียน้อยได้ง่ายๆนะคะในช่วงนี้ต้องระวังหรือบางคนยิ่งแล้วกันไปใหญ่นะคะรู้อยู่แล้วว่าเขามีเจ้าของแต่ตัวเองนั้นยอมที่จะตกเป็น สถานะของเมียน้อยอันนี้ก็ เป็นอีกกรณีหนึ่งเลยนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีมีนในช่วงนี้รักซ้อนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเกิดจากฝ่ายผู้ชายชาวราศีมีนเองหรือจากฝ่ายคนรักของผู้ชายชาวราศีมีนก็ได้เป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือเป็นความรักที่แบบ อาจจะเปิดเผยไม่ได้หรือคบกันมาได้สักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องดูด้วยมีรักซ้อนเกิดขึ้นนะ ต่อมาเป็นไพ่7ถ้วย คือจริงๆแล้วโลกแห่งความฝันจินตนาการของชาวราศีมีนนั้นดีมากๆแล้วก็มีไอเดียดีมากๆอยากจะทำนั่นทำนี่อยากจะมีรถอยากจะมีบ้านอยากจะมีธุรกิจแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ได้แต่คิดแต่ว่าขาดในเรื่องของการลงมือทำคำแนะนำจากอาจารย์คือ คิดแล้วมีไอเดียแล้วว่าจะอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้หรือพอที่จะมีกำลังเงินกำลังทรัพย์ขอให้ลงมือทำเลยเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะถ้าคุณมัวแต่คิดแต่ไม่ได้ลงมือทำอันเนี้ย มันอาจจะทำให้คุณเสียโอกาสนี้ได้นั่นเองนะคะในเรื่องความรักอาจารย์อยากจะบอกว่า อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะแอบชอบแอบปลื้มแอบรักชาวราศีมีนอยู่ในช่วงนี้ก็ได้นะเพราะมันเป็นไพ่ที่แบบเขาอาจจะเพ้อฝันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าคุณยังคงโสดอยู่หรือพอที่จะมีโอกาสที่จะสานความรักที่จะมี โอกาสที่จะไปจีบคุณอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะเข้าหานะมีกรณีแบบนี้ด้วยนะคะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ